โอเคโอเคโอเค โอเคนะถ้า stream หลุดก็อยู่ที่สายใช้สีนั่นแหละ <laughs> เยอะแหละ <laughs> ชัดขึ้นไหมฮะ เยอะแหละ อีเอาเรื่อง ละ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 มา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  ไปบินบนกันนะครับทุกคน เฮ้ยกดผิด อันนี้ แล้วจะบินใส่แรดจะตายไหม สวัสดีแรดเพื่อนรัก โอ้เราไปช้ากันไปแรดตายเลย เว้ยเว้ยเว้ยลืมดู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  <laughs> พี่ดูตีมอยู่ <laughs> โทรศัพท์ก็ปรับได้แค่นี้นะ <laughs> ภาพอาจจะไม่สวยได้เกิดในเกม นี่ฟลอเรนติโนเราสุดนะฟลอเรนติโนเราสุด จะไปเอายอนนะเราไปเอายอน รู้จะได้หรือเปล่าสตาร์สแต็กออกโล่ง น้ำโดดก่อน วิ่งแม่งดูดเลือดเฮ้ยตายตาย <laughs> เล่นเหมือนไก่เลย มันแหลกๆที่มันแหลกๆมันแหลกที่โทรศัพท์นะมันไม่ได้แหลกเพราะ มันไม่ได้แหลกเพราะไอ้ stream นะ <laughs> สับกากกันนี้เลย กูตาย ต้องบินเลยครับ เฮ้ยไอ้เชี่ยบินไม่ได้ รอดไหมรอดไหมนี่รอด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  รอดไหมรอดไหมนี่ <laughs> อยากเล่นฟลอเรนติโน่จังเลย มือไปโดนสายนิดเดียวก็หลุดแล้วนะ หวัดดีหวัดดีลิกเตอร์ หวัดดียอนเพื่อนรัก เออเอออืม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  สวยครับสวย เป็นกลางหัวกันแล้วจังหวะนี้นะทุกคน เราจะไปแจกอีกนะครับซึ่งแจกตอนนี้ ไม่ได้นะ ครับ จอพลิกจอพลิก เพื่อนโดนเปิดแล้วนะครับวันนี้อู้แรงจังวะเอาเรา ผมบอกตัดเลือดเลยไหม ตอนนี้กากมากเลย <laughs> โอ้ดูมันจะเอาอย่างเดียวเลย ใจเย็น ไม่ยงไม่เย็นเลย เพื่อนคอมเมนต์ให้เราหน่อยเพื่อน <laughs> ไอเจมส์ดู stream หน่อยไอเจมส์ ไอคิม คอมเมนต์ดิ จังหวะนี้แหละครับกูตาย ต้องไปเอายอนนะ นี่ ซาต้าปีกหักไหวนะช่วงนี้ อะไรไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้ซาต้าปีกหักไหวอะไรไม่รู้ครับ บินไม่ขึ้นเลย เกมแก้เลือดนะเกมแก้เลือดซาต้าปีกหักซาต้าปีกหัก ไม่แหลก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  เป็นไม่เทพเลยเฮ้ยมันไปอีกแล้วตายอีกแล้วเลย ไปแล้วไปแล้วพอ แค่นี้พอนะ เฮ้ยไม่โผล่ไปล่ะเฮ้ย แล้วก็ตายเลย ลาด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 ทุกคนมาลาดอ้าวตายแล้ว วิ่งกลับบ้านดีกว่า อุ้ยอุ้ยอย่าหลุดนะสาย สายหลุดก็ชิบหายนะทุกคน ลื่นไหมลื่นไหม stream ลื่นไหม อยากเล่นกับพี่ได้จัง <laughs> มาดีเพื่อน เอาอะไร ไม่รู้ ทุกคนเราจะไปเพรียกเลนบนนะ ตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะไม่มี damage เลย เพราะว่าเรา อ่อนให้นะทุกคน ถ้าเราไม่อ่อนให้เอ้ยย้อน อยากบินย้อนมากเลยอะ เกรงใจสาย USB หลุดนี้จะหาย stream หลุดเลย มันมาแล้วลิกเตอร์มันเอากูคนเดียวเลยเนี่ย บอกว่า stream ทีเดียวแม่งมีแต่คนเอาผมเลย ดูดิ <laughs> เมียไม่ให้เล่นเหรอเพื่อน <laughs> ทำใจ แอบเล่นไงแอบเล่นแอบเล่นแอบเล่น แอบเล่นไงเพื่อนแอบเล่น <laughs> แอบเล่นไงแอบเล่นแอบเล่นแอบ เราอย่าไปเล่นให้เขารู้ดิแอบเล่นดิ รออะไรล่ะ ทาสตูดิโอ พี่ <laughs> แพ้มาฝากช่องในทีมเนี่ย หวัดดีเพื่อนรัก กูบินไม่ <laughs> ขึ้นตลอดเลยอ่ะเป็นไรอ่ะ เกมแก้เดือดนะจีขายเองเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้ อันตีย้อนก็แรงกันนะเนี่ย
Invincible.
แอตทิกสู้ๆแอตทิกสู้ๆแอตทิก ตาย นี่ไงตัวแบกตัวแบกตัวแบก แบบนะ แป๊บนะครับแป๊บนะแป๊บนะ โอเคโอเค ได้ละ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  ให้ต่อ อ๋อคือจะให้นายทำให้ อะไร ไม่ออก มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
เหรอ
ครับ
ทำเลย
เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ส่งให้อยู่เนี่ยนะ พี่อ้ำเข้าไปในเฟซไลน์ก่อน
นี่
อ่า
ลองแล้วมันไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
มันอยู่ที่สาย USB หรือเปล่าตอนแรกเลยก็ไม่ได้ แตก
โอเค ทีนี้เราก็จะได้หน้าจอในมือถือ
พี่อ้ำโหลดยังเนี่ย
อะไร
อ้ำโหลดหรือยัง
โหลดแล้ว
อ่า
โหลดแล้ว
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยว ไม่มีนี่
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงปล่อยเมาส์ก่อน
โอเค
เออ
อ๋อ มาทำไงต่อวะ
โฟลเดอร์นี้เนี่ยจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ หากใครสงสัยว่ากด Copy ไปนะฮะ เอาไป
เอาให้กด copy
เอาไปวางไว้ไดซีป่ะ
พี่อ้ำมายัง
วางแล้วไปดูในไดซีดิ
ไว้ในไดรฟ์ C หากใครสงสัยว่า Platform Tool เนี่ยหาได้จากไหนเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวนะจบเกมกับ
เออ
<laughs> stream ที่ไหนช่วยเราหน่อยอะไร หน่อยอะไร เดี๋ยว
นี่ไงได้1,060แล้วเนี่ย
หน่อยอะไร เดี๋ยว
นี่ไงได้1,060แล้วเนี่ย
หน่อยอะไร
นี่ไงได้1,060แล้วเนี่ย
เขาเรียกว่ามันคือวิธีเปิด map นะ
นี่ไงได้1,060แล้วเนี่ย
เขาเรียกว่ามันคือวิธีเปิด map นะ เพลงดังเพลงดังเหรอ พยายามปิดเสียงก่อนเขาเรียกว่ามันคือวิธีเปิดแมปนะ
หืม
ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนดังเหรอ
ไม่ได้เปิดนะ
อ่ะเหรอ เพื่อนว่าเสียงดังไป
หมายถึง หมายถึงลำโพงที่บ้านอ่ะไม่ได้เปิด
อ๋อ
มันยังเป็นวุ้นๆอยู่นิดนึง
ฮะ
มันยัง ชัดไม่หมดหรือว่าต้องดูในมือถือเดี๋ยวดูในมือถือ
เอ้ยโดนแล้ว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 ไงมาดิไอริไอริ
ทำไมมือถือดูได้แค่720วะ
ตาย เออในคอม ในคอมเราดูได้1,800
เออใช่งง
จบแล้ว จบนะ
อ๋อดูได้แล้ว
นะครับผมคอมพิวเตอร์นี่
นะครับผม
นะผมแล้วก็กด
พี่อ้ำไปเอานั้นวางกับเขายัง
ชิป
โดยในมือเกี่ยว
วางแล้ว
ประมาณนี้
ลองดูดิ
ถ้ามันขึ้น
สามารถเข้า Redmi นะครับผมมันก็ต่อ
วาง เปิดอันนี้ยังไอ USB อะไรน่ะ
เออ
USB ในโทรศัพท์อะไรน่ะ
เปิดหมดแล้ว
โอเค
เอง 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 เขาถามว่าเปลี่ยนเป็นข้าวเหนียวได้ไหม เปลี่ยนเป็นข้าวเหนียวได้ไหม
พี่อ้ำ แป๊บนึงเด้อทุกคน
มีแต่ไก่ย่าง เปลี่ยนแล้วเป็น USB เปลี่ยนหมดแล้ว USB แก้ไขข้อบกพร่องนักพัฒนาอะไรเปลี่ยนหมดแล้ว
เทียบเทียบ เทียบนะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้อะงงอ่ะ
มันอยู่ที่
A B
มันอยู่ที่ USB พี่อ้ำอ่ะ ถ้ามันหลวมหรือเปล่าหรือว่ามันอะไรตอนแรกเราก็ทำไม่ได้
ลองดิลองพิมพ์ไปดิ
พี่อ้ำเสียบยัง
เสียบแล้ว
เฮ้ย
เนี่ย
มันไม่ได้วะ มันเป็นไรอ่ะ ไม่ได้ทำได้ มันมีอีกวิธีหนึ่งอยู่นะ
วิธีนั้นก็ทำไม่ได้อะวิธีที่น้องดอยส่งมา
ทำไมไม่ได้
อีกวิธีหนึง
แต่ทำได้ ทั้งสองวิธีเลย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ ดอยลองทำใหม่ถ้าไอพิมพ์เช็คใหม่ดิ ถอดอีกตัวหนึ่งออกเลย
ได้เสียบ ได้เสียบใส่พอร์ตที่มันไม่ได้เร็วสุดอะ อะไรไม่ใช่ไม่ได้สายหัวสีฟ้า เสียบใส่หัวสีฟ้าแล้วมันเป็นแบบนี้แหละนี่มันเป็นรูสีฟ้า
ไม่ได้ เดี๋ยวลองอีกรูนึง แป๊บนึง อ่ะ ADB เฉยก็ได้
อ้าวเหรอ ได้เลยครับพิมพ์แบบนี้ ได้ไม่ได้
เนี่ยมันเป็นที่อะไร Check the spelling
พึ่งอย่าพึ่ง
5นะครับผมเป็น 5 ให้กดไปที่ครับผม
ดูว่าทำกัน
โอเค
เคยขึ้นแบบนี้ปะ
Property นะครับผม
ไม่เคยครับทำครั้งแรกแล้วก็ได้เลย ดูดู
ก็ไม่รู้อ่ะมัน
ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลย เมื่อเกมเสร็จเลือกไปที่เมนูตรงด้านล่างตรงนี้นะฮะจะเห็นเมาส์นะครับผมตรงนี้นะครับผมกดเข้าไป
นี่ก็ทำแล้ว อืมทำหมดแล้วอืม
โอเคจะได้เป็นประมาณนี้นะครับผมกดไปที่ new ตรงนี้นะฮะ
นั่นแหละมันติดอยู่ตรงนั้นแหละที่มันไม่ได้
เมื่อเราทำการกด new เสร็จพิมพ์คำว่า patch ไปนะครับผม path แบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ไปเลือกที่ PC
หรือว่าจะเกี่ยวกับ มันตัวนี้มันเป็น Windows Home มันไม่ใช่
ตรงนี้เลย
Pro
จากนั้นเนี่ยให้เรากดโอเคไปนะครับผมแบบชิป
ไม่รู้ ดูกัน
โทรศัพท์ก็รุ่นใหม่เกิน เสียบสายอะไรไม่ได้เลย
<laughs> เขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องใช้อะไร
อืมไม่เป็นไร
อีกวิธีหนึ่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ลองหมดแล้ว แค่นี้แหละปวดขี้
ครับ
ต้องหาดู
โอเคนะ stream ต่อนะ นะทุกคนนะมามาละมาละ ขอโทษที่หลุดไปชั่วคราว ชั่วคราวของชั่วคราว <laughs> ของชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราว ฉันยังมีความหวัง ฟลอเรนติโน เออต้องมาโดนแย่ง ทุกคนผมจะโชว์ skill การรำที่ ผิวที่สุด บนโลกนี้แล้วนะ หาดูไม่ได้ ดู skill การรำที่โคตรผิวนะรำจบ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 ตายหมด เฮ้ย เมื่อกี้ใครอะครับ อ้าว อ้าวไม่รู้นะว่ามาจาก stream หรือเปล่านะ โทษทีนะครับ มันคืออะไรเนี่ยไอ้ถ้วยเนี่ย ต้องเล่นบ้างแหละ เมื่อกี้คนไหนอะแรดใช่ไหม ตามเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่ใช่ตามเมื่อกี้สิ จำไม่ได้จริงๆนะครับ23 นาที ดูฟลอเรนติโนที่เพียวที่สุด บนย่านนี้ เพราะว่าย่านนี้ไม่มีใครเล่นแล้วนะ ถ้า USB หลวมก็จบนะครับ ต้องไปพิมพ์สูตรใหม่ ไม่พิมพ์เข้าไหม โอ้เปิดมาก็แหลกเลยนะทุกคน เปิดมาก็เน็ตปิงเลยนะ นี่จะโม้หรอ เปิดมาก็เน็ตปิงไงนะ <laughs> จะฝากช่องกับทุก เกมที่เราเล่นนะครับ ช่วยๆกันมาดูนะ เจออันเลนน่ะ น่าจะไหวเอ้ยมันเอา skill หนึ่งนี่ ไหวหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้มึงเกิน ที่มาแล้ว skill สองมาแล้วผมตายแล้วผมเข้าไป คือผมตายนะ skill สองมันมาแล้ว ผมต้องกลับบ้านก่อนนะรีเลือดกันถึงจะสู้ได้ เข้าไปผมก็ตาย เข้าไปก็มีแต่ตายกับตายอะคิดเอ้า ทำไมใน stream มันดูลื่นๆกว่าเล่นจริงวะ เอาแล้ววอลคัด มันมีเสียงเกมหรือเปล่าครับ เน็ตกู ping อีกแล้ว มีคนโทรมาเอาใครโทรมา โอ้เบอร์ call center อีกแล้ว มันตีนจริงๆ อ๋อ คอลเลนเตอร์โทรมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรดแรดแรด แรงจัด เน็ต ping อีกแล้วเน็ต ping ยังดีจังวะ ตัดเลือดอเลนนี่ก็ ได้ใจดีสัตว์ โอ้สู้ไม่ได้แม่ง <laughs> ทั่วเลนไม่ได้นะเป็นเลยไม่รู้อะ ไม่ได้แม่ง <laughs> สู้เลนไม่ได้จริงเป็นเลยวะ เนาะเนาะ ไม่มีเสียงเกมเลยเป็นเลยไม่รู้ปรับไม่เป็น No capture gas นะ อาเลนแก้มือให้เพื่อน มันมีอันตีนะทุกคน มันกล้าเข้าเราเนี่ย เราไหวนะ ไหวก็แย่ละ ไหวไหวไหว บอกแล้วระดับนี้ <laughs> กะโม ไม่ไหวก็ไม่ใช่ผมนั่นแหละ ไม่ไหวคงไม่ใช่ผมอะ เรียบร้อย stream ไปแล้ว สี่คนเลยสองคน นี่มันไม่กล้าเข้าเลยวะ ตาย เรจิโน่ผมฆ่าอันเลนได้คนเดียวนะคนอื่นทำไม่ได้นะ เราแพ้10ปิงปิงไงไม่รู้อ่ะ คนดูสองคนโอ้ชื่นใจ ดูตัวเอง <laughs> ผมดูตัวเองกับอีกคนหนึ่งดู <laughs> จีมันอยู่ก็โหนแล้วกัน จีตังเยอะจังวะ โอเคกลับมาสี่คนเท่าเดิมแล้ว ขอบคุณหลายๆ อารีนไปบนนะเราจะเคลียร์นี้เราจะ ถ้าเราดักมันเรามันเจอมันเราโดนอันตีมันนะทุกคน